สวัสดีครับ วันนี้จะพามาไหว้พระที่วัด อานารโยเทพยารามครับ ที่ตั้งอยู่ เชิงดอยบุษราคัมนะครับ อยู่ตำบลสันป่าม่วง อำเภอเมืองจังหวัดพะเยาครับ พอเราซุ้มประตู ขึ้นมาก็จะมี บันไดพญานาค อีกชุดหนึ่งครับ ทางขึ้นบันไดนาคครับ สำหรับวัดแห่งนี้ พระอาจารย์ที่ท่านเป็น ลูกศิษย์ลูกหาของหลวงปู่ขาวอนารโยวัดถ้ำกองเพลจังหวัดหนองบัวลำพูท่านได้ มาสร้างไว้ครับ พอเดินออกมาจากบันไดนาคก็จะเจอ วัดครับ วัดอานารโย ทิพยารามครับ สถาปัตยกรรมแบบ ล้านนาครับ วิจิตรงดงามครับ มิว วิวมุมสูงจากวัดก็จะเห็นกวานพะเยานะครับ พระอุปคุตครับ